ครับสำหรับด้านยาเสพติดนะครับ ทุกวันนี้นะครับก็ผมก็ ใจที่ว่าใจ ภาคประชาชนเป็นตัวขับเคลื่อนก็คือ คือคือห้องว่า แบบ ใจใจหัวหน้าคุ้มนะครับใจคุ้มหมวดระบบคุ้มหมวดเพื่อกระชับพื้นที่นะครับ เพราะว่ายาเสพติดนี่นะครับ มันมาจากชุมชน จะต้อง ต้องบริหารโดยชุมชนนะครับเพราะชุมชน เพราะว่าชุมชนจะรู้ปัญหาดีนะครับ ว่ามันจะเข้ามาทางใดออกทางใดนะครับ หรือปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างในชุมชนบ้านเฮานะครับ เป็นชุมชนเมือง ปัญหายาเสพติดมันหนักนะครับยอมรับว่าบ้านบ่ใช่ว่าบ้านนี้บ่มีมีนะครับ แต่ว่าเขาพยายามจะรีท้าย จะบ่ให้มีเดี๋ยวนี้อยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเหลืออยู่ประมาณ ประมาณสัก สองสาม คนก็คือจะหมดนะฮะ จริงๆตามนี่นะครับ และก็ที่ว่าผลงานที่ว่าผมประทับใจที่สุดก็คือ ได้เข้าไปช่วยคนในในรีสอร์ทในในรีสอร์ทในในโรงแรมม่านรูดนะครับ ที่ว่าเขาเป็นแหล่งจำหน่ายแหล่งแพร่กระจายของยาบ้า คือเขาจะใจละอ่อนนะครับ ใจละอ่อนเป็นเครื่องไม้เครื่องมือดำเนินการ โดยละอ่อนมันจะได้รับสินจ้างละวันคือประมาณสามสิบเม็ดนี่มันจะได้เหี่ยห้าเม็ดคือท่านเอาไปกินไปเสพละอ่อนก็เลยลุ่มหลง ผมหันจุดนี้ผมก็เลยสลดใจน้อยใจเลยเข้าไปช่วยเหลือนะครับแม้แต่พ่อแม่นะครับ เอาบ่ได้ต้องมาหาทีมคณะกรรมการและเฉพาะตัวผมเป็นตัวแทนเข้าไปดำเนินการก็สามารถออกมาสู่คือสู่คนดีสู่สังคมได้นะครับสำหรับด้านยาเสพติด ด้านการพัฒนานะครับ ท่านคงจะหันอยู่ขณะนี้ครับที่คือสัมภาษณ์อยู่ขณะนี้ก็คือเป็น ของห้องว่าต่อเติมอาคารอเนกประสงค์ครับ ก็ใจงบประมาณของพัฒนาหมู่บ้านครับเงินพัฒนาหมู่บ้านแล้วแรงงานจากชาวบ้านนะครับ โดยที่มาช่วยกันเนี่ยมาช่วยกันแปลง แล้วห่อเข้ามากินกันนะครับ คือบ่บ่มีค่าแรงทำงานโดยบหันเน็ดเหนื่อยครับ เงินพัฒนาหมู่บ้านเอามาจากไหนนะครับปัจจัยเงินส่วนราชการ เงินจากบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่ช่วยกันรณรงค์เดิน เดินขบวนอะไรอย่างที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งอย่างมาที่ผมว่านะครับเอามาหอมไม่หอมไว้แล้วก็นักนะครับ ก็ลองเอามาช่วยกันพัฒนาบอกว่าพัฒนาถนนหนทาง พัฒนาชุ่มที่สาธารณประโยชน์ อันนี้นะครับจะแปลงที่ออกกำลังกายให้ท่านผู้สูงอายุครับท่านหานี้ก็จะเป็นสนามเปตองเดี๋ยวจะมีสนามตะกร้อและเวทีย้อนยุคผมจะออกกลางให้เลยนะครับสำหรับการด้านการพัฒนาครับด้านกลุ่มอาชีพนะครับเดี๋ยวนี้สนับสนุนการเลี้ยงกบเลี้ยงป่าในบ่อซีเมนต์และการจักสานขณะนี้ผู้สูงอายุกำลังอยู่ระหว่างจักสานนะครับ จะมีแห่งกิจกรรมก็คือกิจกรรมของ ข้าวแตนคุณปู เออกินส้วมคุณปูเขาแต่งคุณย่านี่ครับถ้าไม่ให้ช่วงนี้จะป้าจุดนี้นะฮะเขาเขาแต่งคุณย่ากินส้มคุณปูและจะมีโครงการของรับมีดรับผ้าของผู้สูงอายุนะครับเป็นกิจกรรมที่ว่าอาชีพเสริมผู้สูงอายุสำหรับชาวบ้านทั่วไปนั่นครับจะมีช่วงนี้นะครับสนับสนุนการปลูกพืชนอกฤดูกาลคือกระเทียมนะครับกับหอมแดงนะครับและมีโครงการเลี้ยงงัวพันธุ์พื้นเมืองนะครับ และแม่บ้านก็เลี้ยงไก่นะครับที่เป็นแผนรูปธรรมเดี๋ยวนี้ครับรายละเอียดก็คงจะอยู่ในแฟ้มในสมุดนะฮะ